สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งามไส้ ไทยรั้งท้ายไกลเพื่อนบ้าน เพื่อไทยล็อกเป้าจัดหนักประยุทธ์ เปิดข้อมูล ไทยรั้งท้ายวัคซีนพม่ากัมพูชานำลิ่ว เปิดสภาเจอกันแน่เพื่อไทยล็อกเป้าประยุทธ์ ลากไส้แก้โควิด เละล้มเหลว เปิดข้อมูลอาเซียน ไทยรั้งท้ายรับวัคซีน กัมพูชายังแซงหน้า เมียนมายังนำเรา โดยเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมานายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงถึงสถานการณ์ระบาดโควิด -19 ระลอก 3 ว่า ยอดคนติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 14-18 เมษายน รวม 5 วัน พบยอดผู้ติดเชื้อประมาณ 8,000 คน และยอดคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นว่าการที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้ตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ หลังจากเทศกาลก็ยังมียอดคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มีการระบาดไปทั่วประเทศ วันนี้มีคนติดโควิดหรือหากใครมีอาการหนักต้องเข้า ICU แต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษาเพราะเต็มจนล้น ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามอย่างเดียว ตามที่ปรากฏตามสื่อนายยุทธพงศ์กล่าวด้วยว่าประเทศในอาเซียน เช่นประเทศสิงคโปร์ อยู่อันดับหนึ่ง ได้วัคซีน 19.39% อยู่อันดับที่ 33 ของโลก กัมพูชาได้อันดับที่ 75 ของโลก ได้รับวัคซีนไปแล้ว 7.32% เมียนมาอยู่ที่อันดับ 106 ของโลก ขณะที่ประเทศไทยเพิ่งฉีดวัคซีนไปทั้งหมด 523,000 โดสแต่ที่ฉีดครบ 2 โดสเพียงแค่ 81,429 คน อยู่ลำดับที่ 127 ของโลกในการฉีดวัคซีน ซึ่งมีประชากร 70 ล้านคน แต่ได้รับวัคซีนไปแค่ร้อยละ 0.73% แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จัดการวัคซีนได้อย่างล่าช้า และต้องรีบนำวัคซีนเข้ามาฉีดให้ประชาชนคนไทยโดยด่วนกระทรวงสาธารณสุขประกาศจะได้วัคซีนเดือนมิถุนายนเข้ามา 6 ล้านโดส และเดือนกรกฎาคมอีก 10 ล้านโดส หรืออีก 1 เดือนครึ่ง ล่าช้าเกินไป นายยุทธพงศ์กล่าวต่อว่านอกจากนี้อยากจะเรียกร้องเรื่องเงินช่วยเหลือประชาชน ให้รัฐบาลเร่งเยียวยาเพราะปากท้องผู้คนรอไม่ได้ รัฐบาลต้องรีบดำเนินการ ซึ่งการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมนี้ฝ่ายค้านจะใช้เวทีในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 65 วาระหนึ่งที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาวันที่ 27-28 พฤษภาคม อภิปรายถึงความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ถึงการแก้ปัญหาโควิด -19 เศรษฐกิจการท่องเที่ยว และสาธารณสุข โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เป็นถึงหัวหน้าควบคุมโควิด แต่ยังสะกดชื่อวัคซีนกันไม่ถูกเลย จบกันเลยประเทศนี้ เปิดให้เอกชนสั่งเข้ามาจะได้ช่วยแบ่งเบา ประชาชนจะได้รับวัคซีนเร็วขึ้น แต่คุณดันมาสั่งห้ามซะอย่างนั้น เราจะเป็นประเทศแรกในอาเซียน ที่ผลิตวัคซีนไปช่วยเพื่อนบ้าน โถ อะไรที่อยู่ท้ายๆ ลุงเขาคงจะชอบนะ ฉลาดท้ายๆ แบบตามเพื่อนบ้านเขาไม่ทันอย่างนี้ ปล่อยเขานำไปก่อนอะไรอย่างนี้ ผู้นำโง่ เราประชาชนจะลำบากกันหมดนะ ไม่เข้าใจ มันจะหวงวัคซีนไว้ทำไมกัน ถ้าผมมีโอกาสไม่อยู่หรอกนะประเทศเฮงซวยแบบนี้ โอกาสที่จะเจริญก็ไม่มีเลย งงอยู่นะว่าวันๆเขาประชุมอะไรกันบ้าง ลำดับความสำคัญอะไรก่อนหลังกันบ้าง หรือในที่ประชุมมีแต่คนเก่งแย่งกันพูดโชว์ของกันไปมาสุดท้าย จบการประชุมมาต่อคราวหน้า วนกันอยู่อย่างนี้ไปมา จนเลยมาถึง 7-8 ปีแล้ว จนมันไม่ไปไหนสักที งงไปหมดแล้ว สั้นๆ ห่วยแตกสุดๆรัฐบาลชุดนี้ นายกที่ชอบยกหางตัวเองว่ามือปราบโควิดเนี่ยหรอ ที่จริงแล้วโคตรจะกระจอกเลย ขนาดอ่านชื่อวัคซีนยังผิดๆถูกๆเลย แหมจะเป็นศูนย์กลางวัคซีน ศูนย์คือไม่มีนะสิ ขณะที่รอบบ้านเรามีมากกว่าซะอีก ไม่ได้ผลิตเองด้วยนะ ไม่รู้ไปหามาจากไหนกัน ช่วยบอกตู่หน่อยนะ วัคซีนหามาได้ยังไงกันบ้าง งานนี้จบเกมรัฐบาลประยุทธ์ ชี้โควิดรุมเร้าฝันเปรี้ยง รัฐบาลไปก่อนฉีดวัคซีนครบแน่ โดยเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2564 นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดระลอกที่ 3 จากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ สู่คนในแวดวงระดับสูงกระจายทั่วประเทศ กดดันรัฐบาล ถูกวิพากษ์วิจารณ์ล้มเหลวแทบทุกด้าน โดยเฉพาะการจัดหาวัคซีนที่เป็นปัญหาไม่เพียงพอ ว่าโควิดระบาดระลอกแรกรัฐบาลบอกว่าโควิดกระจอกเป็นแค่โรคหวัดโรคหนึ่ง หลังแถลงแล้วร้องไห้ กลับบอกใหม่ว่าไทยมีวัคซีนในมือมากที่สุดในเอเชีย แต่จำนวนคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนมีสัดส่วนเกือบต่ำที่สุดในอาเซียน แผนการฉีดวัคซีนของประเทศไทยจะเริ่มมีการฉีดในปริมาณมากในเดือนกรกฎาคม ซึ่งถือว่าล่าช้าไปมาก ในขณะที่หลายประเทศเตรียมยกเลิกมาตรการ สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะแล้ว หลังมาตรการการฉีดวัคซีนต้านโควิด-19 รุดหน้าเป็นอย่างมาก ทางนี้ประเทศไทยยังสอบสวนโรค จี้ให้เปิดเผยไทม์ไลน์กันอยู่ เพราะมีปัญหาเรื่องการจัดหาวัคซีนที่ตัวเลือกน้อย ไม่เพียงพอ ทางที่รัฐบาลควรเปิดเผยไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนให้ประชาชนให้ชัด การปล่อยให้โควิดระบาดถึง 3 ระลอก ทุกระลอกรัฐบาลการ์ดตก และมีคนของรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องเสียเอง ยิ่งระบาดมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งได้เห็นการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของรัฐบาล ส่งผลกระทบทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ถ้าจะอ้างรัฐบาลต้องอยู่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้ครบ อาจไม่จำเป็น ประกอบกับปัญหาความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ปัญหาการแข่งแย่งเพื่อเข้าสู่อำนาจในพรรคพลังประชารัฐ การนัดหมายชุมนุมขับไล่รัฐบาลของกลุ่มการเมืองภาคประชาชนกลุ่มต่างๆ จะออกมาเคลื่อนไหวกดดันขับไล่รัฐบาลกันอย่างหนัก หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภาสถานการณ์อาจจะดีขึ้น เพราะที่ผ่านมารัฐบาลได้ทำลายความเชื่อมั่นลงด้วยตัวรัฐบาลเองทุกวัน การบริหารจัดการโควิดที่ก่อนหน้านี้พยายามแก้เกี้ยวว่าติดน้อย เสียชีวิตน้อย วันนี้กลายเป็นจุดอ่อน พูดไม่ได้แล้ว ลามถึงวิกฤตเศรษฐกิจ สังคมการเมือง ความขัดแย้งภายในรัฐบาล การเมืองภาคประชาชน กดดันขับไล่รัฐบาลอาจไปก่อน ฉีดวัคซีนให้คนไทยได้ครบ นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ